สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ THE Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ 3 สิ่งสุดยอดของทองคำซึ่งจะประเดิมภารกิจแรกในวันนี้ด้วยอาหารสุดไฮโซที่มีที่เดียวในโลก แต่จะเป็นเมนูอะไรนั้น ตามคุณนิวไปชิมกันเลยครับ ในช่วงติดโบโอชา
โห คุณผู้ชมครับทางทีมงานบอกผมว่าในวันนี้เนี่ยให้ผมเนี่ย ใช้ชีวิตแบบไฮโซได้เลยภารกิจคืออะไรครับทีมงานครับ มาเลยภารกิจติดโบโอชาพามากิน ทองคำแท้ 99.99% เฮ้ย นี่รายการเรางบเหลือแล้วครับเนี่ยให้พามากินทองคำเลยแต่เป็นทองคำมันจะกินได้จริงเหรอกินได้เหรอครับทองคำเนี่ย ไปดูเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับทองคำ 99.99% มันกินได้จริงเหรอ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณมุกครับคุณมุกสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณมุกเป็นเจ้าของร้านกะรัตนะครับที่จะนำทองคำมาให้ผมได้ทานในวันนี้ ทานอะไรดีครับตุ้มหูหรือว่ากำไลหรือว่าสร้อยดีครับที่เป็นทองคำ
ไม่ใช่ค่ะวันนี้ก็คือจะอยู่ในกล่องนี้เลยค่ะทองคำวันนี้
อยู่ในกล่องนี้นะครับขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับ ว้าว เป็นมากรองทองคำนั่นเองนี่เป็นทองจริงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะทอง 24K เลยเป็นทองคำที่บริสุทธิ์ 99.99% ก็คือเราเอาทองคำแท่งนะคะ
ครับ
มาทำเป็นทองคำเปลวที่อยู่บนมาการองเลยค่ะแล้วเราก็นำมาตีแล้วก็นำมาแปะเป็นขนมมาการองแต่ว่าทองที่เราเห็นกันตามร้านอาหารเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ทองจริงหรือว่าเป็นทองวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยทองมันกินได้เหรอคุณมุก
กินได้ค่ะอันนี้ก็คือว่าทองเนี่ยไม่ได้ดูดซึมในร่างกายเราก็คือย่อยได้เลยก็คือเราต้องการที่จะรับรองความปลอดภัยของคุณลูกค้าเลยว่า
ครับ ครับ
เป็นทอง 99.99% นะคะ
อ๋อนี่ไงเขียนวันที่เขียนหมดเลยนะครับว่าเป็นทองคำจากอะไรบ้างที่ไหนได้รับรองโดย Gem and Jewelry รับรองเลยว่าเป็นทองคำที่แท้ๆเลยแล้วก็มีเลข run number ด้วย
ก็คือ1กล่องก็คือจะมีตัวเลขเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
ครับผมอันนี้คือเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยที่เป็นมาการองของคาว
ไม่ใช่แค่ที่แรกในไทยนะคะที่แรกในโลกด้วยที่แรกในโลกด้วยกับบางชนิดของเราค่ะ
ครับ ที่แรกในโลกนะครับสำหรับมาการองเซตนี้คืออะไรบ้างครับคุณมุกครับ
รสแรกนะคะเริ่มต้นด้วยตัว Black Truffle ค่ะ
นำเข้า Black Truffle จากที่ไหนครับ
จากที่อิตาลีเลยค่ะเราก็คือใช้ทรัฟเฟิลสดนะคะในการทำเจ้าตัวมาการองชิ้นนี้ด้วยค่ะ
ครับกลิ่นหอมทรัฟเฟิลมากรู้เลยว่าแบบเป็นทรัฟเฟิลสดเลยจากอิตาลีเลยแล้วก็โปะด้วยทองคำด้านบนนะครับ รสชาติกลมกล่อมพอดีมากรวมทั้งกลิ่นทรัฟเฟิลนี่คือชัดเจนมาก
ตัวทรัฟเฟิลที่มุกใช้นะคะก็โลนึงอยู่ที่ตกกรัมละประมาณ70 บาทค่ะ
กรัมละ70 บาท1กิโลก็1,000 กรัม
ใช่ค่ะ
กิโลละ 70,000 บาทครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Black Truffle ตัวนี้ที่คุณมุกนำมาใช้
ใช่ค่ะ
นี่แค่ชิ้นแรกนะยังว้าวขนาดนี้เลยชิ้นนี้เป็นรสอะไรครับคุณมุกครับ
รสโฟกาค่ะที่พิเศษนะคะด้านในก็จะมีเป็นเจลลี่เป็น wild berry mix ด้วยค่ะก็จะเหมือนที่เราทานโฟกาเป็นจานๆเลยที่จะมาเสิร์ฟคู่กันกับตัวซอสเบอร์รี่ค่ะ
ถ้าหลับตานี่คือแบบนึกว่าทานโฟกราที่ราดซอสเบอร์รี่เลยครับคือแบบดีมากๆแล้วก็มาจากโฟกราแหล่งที่ดีที่สุดในโลกด้วยก็คือฝรั่งเศสนั่นเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะต่อมาชิ้นนี้ก็คือไม่มีที่ไหนในโลกเคยทำมาก่อนนะคะก็คือเป็นรส lobster ค่ะ ทำมาจาก lobster bisque นะคะก็คือเอา lobster เนี่ยไปย่างกระทานก่อนแล้วก็นำเปลือกมา blend ให้เป็นเหมือนกับ lobster bisque soup นะคะแล้วก็ผสมกับครีมชีสค่ะ
คำนี้เจ๋งมาก รสชาติมันแบบเต็มมากแบบ flavorful ของ lobster มากกลิ่น lobster คือกำลังดีมากและครีมชีสที่ใส่เข้าไปก็ไม่ได้กลบ lobster เลยเห็นมากรองทั้งกล่องที่เป็นของหวานแต่กลับว่าชิ้นนี้แหละครับคือชิ้นเดียวที่เป็นของหวาน
อันนี้ทำมาจากดอมเปยองโรเซ่แชมเปญนะคะ
อย่างแรกเลยคือหอมมากกลิ่นของกุหลาบนี่คือแบบฟุ้งมากคุณมุกครับอย่างกล่องนี้เริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่ครับ
อย่างกล่องนี้นะคะเริ่มต้นที่ราคา 5,900 บาทค่ะต่อกล่องค่ะ
5,900 บาทนั่นเองได้ทั้งหมด16ชิ้นด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใหญ่กว่านี้ก็มีเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะก็คือ
คือทางด้านนู้นเลย
ด้านนี้ค่ะอย่างตัว tower นี้มูลค่า 12,900 บาทค่ะ
แต่จริงๆมีพรีเมียมกว่านั้นอีกเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 19,900 บาทค่ะ
มาการอง 19,900 บาทด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นแบบ tower แบบนี้58ชิ้นแต่ทุกชิ้นจะเป็นทองคำ 24K เนี่ยทั้งชิ้นเลยแต่ มีเด็ดกว่านี้ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คืออะไรครับคุณมุกครับ
โดนัททองคำค่ะ โดนัททองคำนะคะชื่อเป็นโดนัทแต่จริงๆคือชูครีมค่ะ
โอ้ กลิ่นดีมากครับ มันนวลมากอะ มันเนียนมันแบบ perfect มากๆครับสำหรับเจ้า มาการองแล้วก็เจ้าโดนัททองคำชิ้นนี้ เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับกับการัดทั้งมาการองเอยแล้วก็ทั้งโดนัททองคำ 24K ชิ้นนี้ครับ นี่ครับขออนุญาตติดโบให้เลยครับกับมาการองทองคำแล้วก็โดนัททองคำจากร้านการัดครับตอนนี้เห็นคุณมุกบอกว่าไม่มีหน้าร้านถ้าเกิดอยากซื้อได้ที่ไหนครับคุณมุกครับ
ค่ะ Facebook แล้วก็ Instagram การัดหรือ Line @การัด KARRAT ค่ะ
ของขวัญที่จะมอบให้ในโอกาสดีๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สวยงามแล้วก็ว้าวแล้วก็อร่อยด้วยเช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณคุณมุกมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับที่มามอบประสบการณ์ดีๆนะครับให้กับเราทุกคนเลยครับกับร้านกะรัตมาการองและโดนัททองคำ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมนิวชัยพลเช่นเคยครับในช่วงจานโอชาครับและในช่วงนี้ครับผมจะมารังสรรค์เมนูสุดพิเศษสุดอร่อยจากผลิตภัณฑ์ของทาง QP ครับที่คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับก่อนจะทานอาหารในหนึ่งมื้อเนี่ยเราก็ต้องมีอาหารเรียกน้ำย่อยกันหน่อยครับที่คนญี่ปุ่นนิยมทานครับนั่นก็คือโอโคโนมิยากินั่นเองครับโอโคโนมิเนี่ยก็มีความหมายครับแปลว่าของที่ชอบครับส่วนยากิเนี่ยแปลว่าย่างครับรวมกันเป็นโอโคโนมิยากิหรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเองครับนั่นก็คือการรวมกันของของที่ชอบครับนำมาย่างครับผมแต่ว่าของที่ชอบของผมเนี่ยไม่ใช่แป้งสิครับแต่ว่าเป็นมายองเนสครับเป็นมายองเนสแบบหน้าล้นครับ3แบบ3สไตล์ของทาง QP เลยครับกับเมนูพิซซ่าหน้าล้นส่วนผสมจะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับส่วนผสมของเรานะครับสำหรับตัวแป้งพิซซ่าญี่ปุ่นครับมีแป้งสาลีอเนกประสงค์1ถ้วยไข่ไก่2ฟองน้ำมันและสำหรับหน้าพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับมีกะหล่ำปลีหั่นฝอย1ถ้วยครึ่งครับเบคอน1/4ถ้วยปลาโอแห้งสาหร่ายชนิดผงหรือถ้าไม่มีนะครับก็สามารถนำแบบแผ่นมาตัดเป็นเส้นก็ได้ครับซอสโอโคโนมิยากิและที่ขาดไม่ได้เลยครับศรีราชามายองเนสมายองเนสไมไทป์แล้วก็มายองเนส Japanese style ของทาง QP ครับ ขั้นตอนแรกครับเรานำแป้งนะครับมาผสมก่อนเลยครับ1ถ้วยตวงนะครับร่อนแป้งครับเพื่อให้แป้งเนี่ยเนียนมากยิ่งขึ้นครับเรียบร้อยครับหลังจากนั้นครับเราก็จะตอกไข่ไก่ลงไป2ฟองครับที่เราเตรียมไว้เหมือนกันครับ ค่อยๆเติมน้ำทีละเล็กน้อยครับเพื่อไม่ให้เละจนเกินไปครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากที่แป้งเริ่มเข้าที่ครับเราก็จะใส่เกลือกับพริกไทยลงไปเล็กน้อยครับเพื่อเพิ่มรสชาติครับ พร้อมกับกะหล่ำปลีหั่นฝอยที่เราเตรียมไว้ครับแล้วก็เบคอนครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นครับเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนรอไว้เลยครับพอกระทะเริ่มร้อนครับเราก็จะนำเจ้าโอโคโนมิยากิของเราครับใส่ลงไปในกระทะเลยครับไฟไม่ต้องร้อนมากนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ครับเพราะว่าทำประมาณ4นาทีต่อด้านนะครับนี่ตักลงไปเลยครับแล้วก็พยายามทำให้เป็นวงกลมครับเราสามารถเติมเบคอนได้ด้วยนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้ครับประมาณ4นาทีครับเราก็จะกลับด้านครับ นี่ สีเหลืองทองอร่ามครับพอกลับก็ลอยประมาณ 4-5 นาทีครับก็จะได้โอโคโนมิยากิแล้วครับเอาละครับได้แล้วครับโอ้โห สวยงามมากๆครับ พอตักขึ้นมาใส่จานแบบนี้แล้วครับเราก็จะนำซอสโอโคโนมิยากิที่เราเตรียมไว้ครับมาทาด้านบนครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะ top ด้วยมายองเนสสูตรญี่ปุ่นของทาง QP ครับที่มีรสชาติเข้มข้นเป็นเอกลักษณ์แบบต้นตำรับญี่ปุ่นเลยครับหรือว่าถ้าใครชอบแบบไทยนะครับก็สามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นมายองเนส QP สูตร My Type ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมที่จะรสชาติไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่หวานถูกปากคนไทยแน่นอนครับหลังจากนั้นครับผมจะ top อีกชั้นหนึ่งครับด้วยนี่ครับมายองเนสศรีราชา QP ครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดความจัดจ้านสไตล์ไทยเข้าไปครับบอกแล้วครับว่าพิซซ่าหน้าล้นครับแล้วก็ top อีกชั้นหนึ่งครับด้วยปลาโอแห้งครับ ปิดท้ายด้วยสาหร่ายเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับโอโคโนมิยากิชิ้นแรกในชีวิตของผมครับเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับหน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยครับถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่ามาจากร้านอาหารนะครับแต่บอกเลยว่าเมนูนี้ครับทำง่ายครับทุกคนก็สามารถทำได้ครับหน้าตาสวยขนาดนี้ส่วนรสชาติล่ะเดี๋ยวมาชิมพร้อมกันเลยครับอิตาดากิมัส กินแบบคนญี่ปุ่นครับ นี่ครับ บอกเลยว่าอร่อย ไม่ได้สวยอย่างเดียวครับรสชาติก็ดีด้วยครับแป้งครับของพิซซ่าญี่ปุ่นเนี่ยนุ่มรสชาติหอมหวานนะครับอร่อยมากๆเลยรวมทั้งมีความเผ็ดสไตล์ไทยครับจากศรีราชามายองเนสครับซึ่งผมว่าอันนี้แหละคือจุดที่แตกต่างจากพิซซ่าญี่ปุ่นทั่วไปครับและอย่างที่บอกครับไม่ได้ทำยากเลยครับทุกคนก็ทำได้ครับลองทำตามกันดูครับและผมมีตัวช่วยที่ดีครับนั่นคือมายองเนส3แบบ3สไตล์ของทาง QP ครับซึ่งตอนนี้หาซื้อได้ง่ายมากๆครับไม่ว่าจะเป็นที่ 7-Eleven Tops แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยครับรวมถึงช่องทางออนไลน์ของทาง QP ก็สามารถหาซื้อกันได้ครับและที่สำคัญครับอย่าลืมครับกับกิจกรรมของเราครับกับ QP My Point ครับเข้ามาสะสม Point จากการซื้อผลิตภัณฑ์ QP รับสิทธิ์แลกของรางวัลสุดพิเศษได้ที่ Line @QP Thailand แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับในครั้งหน้าครับผมจะมีเมนูอะไรมาฝากกันกับผลิตภัณฑ์ของทาง QP ติดตามให้ได้ครับในช่วงจานโอชาครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าจะพาไปบุกคฤหาสน์พันล้านของผู้จัดมือทองไก่วรายุทธ
แชนเดเลียใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
กี่ล้านคะพี่ไก่
4 ล้าน
4 ล้าน